สวัสดีครับพี่น้องครับที่ยังติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับถึงว่าช่วงนี้ เรื่องเล่าต่างๆเขาอาจจะบ่ค่อยได้มีกิจกรรมแล้วก็บ่ค่อยได้ทายกันนะครับ แต่ว่าถ้าคิดได้ก็สิทายแล้วครับคิดฮอดคิดถึงพี่น้องเนาะ ก็ทายมาครับมื้อนี้ครับสิอัปเดตเรื่องต้นลิลลี่ที่มาปลูกไว้นะครับซึ่งอากาศบ้านเฮามันร้อนพี่น้องครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งว่าตอนแดดๆเนี่ย ตอนนี้ประมาณเที่ยงพอดีครับ ประมาณเที่ยงแล้วผมสิให้เบิ่งว่า ต้นลิลลี่ของผมที่เอามาปลูกไว้อยู่หน้าบ้านแต่ว่ามันก็ อยู่ในส่วนที่มีลมแหน่ครึ่งหนึ่งแดดครึ่งหนึ่งแดดนี่บ่หลายนะครับแดดประมาณ 30% นะครับส่วนห่มนี่สิ 70% ของแต่ละวันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันช่วง ฝนขาดนะครับฝนทิ้งช่วงแล้วก็อากาศร้อนทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อเลยครับต่อกันมา ต้นไม้ก็ เหี่ยวหลายเลยครับตอนนี้ครับหดไว้ก็บ่คือฝนตกเที่ยนึงครับ หด10มื้อฝนตกมื้อเดียวนี่โอ้ยงามต่างกันหลายพี่น้องความรู้สึกของพืชและอุณหภูมิเนาะเอาละครับมาเบิ่งต้นลิลลี่กันครับ ว่าเป็นจังไดเติบโตจังได เบิ่งเลยครับ มีกวักมรกตนะครับ บ่ใหญ่จักเทื่อ นะครับต้นใหญ่บ่เสมอกันดอกพี่น้อง <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่า ความสมบูรณ์ของหัว หรือแต่ละชนิดสีบ่คือกันเนาะครับเนาะ ความสมบูรณ์ของหัวหัวใดใหญ่กับต้นใหญ่เพราะว่าเพิ่นสะสมสารอาหารไว้เพื่อมาเลี้ยงต้นนะครับ นี่ครับ บ่เสมอเห็นบ่พี่น้องครับต้นนี้นี่ออกเหลืองๆนี่เป็นหยังบ่นี่ โอ้ยมันแดดพี่น้องครับใหม่ อากาศบ้านเฮาเนาะครับ ควรจะเอาไว้ร่มกว่านี้นะครับนี่ครับแต่โอเคอยู่ครับตอนนี้เพราะว่าความร้อน เที่ยงตรงได้ส่ำนี้กับผมก็พอใจแล้วล่ะครับ คันจะไปไว้ในร่มหม้องอื่นก็บ่มีหม้องผมก็เลยแก้ปัญหา ด้วยการที่เอาร่มตอนเที่ยงเอาร่มมาใส่ให้เพิ่นนะครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง มาเบิ่งสองต้นนี้ นะครับเป็นดอกแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ งามดิพี่น้องเริ่ม นี่ดอกของเขาครับ นี่ครับใบหนึ่งครับต้นหนึ่งครับ เป็นดอกแล้ว ต้นละสองดอก คลี่ออกมานะครับ อัปเดตพี่น้องในเบิ้งนะครับ โตไม่เท่ากันนะครับปลูกพร้อมกันแต่ความสมบูรณ์ของหัวบ่ซ้ำกันพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้นะครับก็บ่เป็นหยังนะครับเบิ้งไปเรื่อยๆนะครับ ถึงต้นหนึ่งออกเข้ากับเบิ้งต้นหนึ่งก่อน ใจก็จะให้ออกพร้อมกันมันยังสีงามนะครับเก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ้ง นี่นะครับเป็นดอกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เริ่มเป็นดอกตูมเพิ่นอันนี้ก็เป็นคือกันครับนี่ มีตุ่มอยู่ข้างในนะครับ ซุ้มนี้ขึ้นซา แห้งครับ เอาละครับอัปเดตต้นลิลลี่ ล่าสุดนะครับ เอาเป็นดอกสีได้พี่น้องเลยเบิ้งนะครับเด้อว่าเขาจะเป็นสีหยังนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับดอกลิลลี่ครับ เป็นดอกตูมแล้วจ้า ประมาณนี้จ้ะ โอเคครับขอบคุณหลายๆครับเมื่อหน้าพอกันไหมครับ สำหรับลิลลี่ ยังบล่าครับนี่ต่อ <laughs> นี่ต่อก็คือกางร่มให้เพิ่น นะครับ ช่วงบ่ายผมต้องมา กางร่มตลอด นี่ครับแดดสิมาช่วงนี้อะครับ กางร่ม เอาใจยากแน่เด้อพี่น้องเด้อ เราต้องดูแลเขา นี่นะครับ กางร่มให้ซุมือ ก็จะประมาณนี้นะครับช่วงแดด ช่วงบ่ายโมงฮอดบ่าย3 โมงนี่แหละครับแห้ง แดดสิมาช่วงนี้นะครับเราก็ต้องซอยเหลือเขา ส่วนซุ้มนี้สู้ได้อยู่ครับ มีหวานหยังดอกมัวมาให้ สวนแตนนะครับ สวนแตนเรามาฝากนะครับไร่สวนแตน2 ต้น สวยงามนะครับที่จริงเพิ่นปลูกขายได้พี่น้องเด้อ พี่น้องสนใจกันอยากได้ก็ทักมาได้นะครับ จากไร่สวนแตน บัวโขดใบใหญ่แล้ว ใบบัวโขดงามบ่พี่น้อง บัวบกโขด อากาศร้อนครับช่วงนี้ฝนทิมช่วงครับขนาดพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ก็ตายแย่อากาศมันเอาครับ อันนี้ก็เป็นดอกแล้วครับแก่แล้วบัด โอ้ น่าจะเป็นผักกระแยงเนาะ ขอบคุณครับผู้ที่ติดตามนะครับ นิดๆหน่อยๆครับสำหรับวันนี้และก็ช่วงนี้นะครับขอบคุณครับ ไปอีหลีละเด้อบัด